สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับ กับผมนายตั๊ดติดแบงค์นะครับ วันนี้เลือกฟุตบอลลีกา2เยอรมันนะครับมาฝากแฟนกัน1คู่นะครับเป็นเกมระหว่างคาร์ลสรูห์เจอกับโบคุ่มนะครับเป็นการพบกันของ2ทีมโซนท้ายตารางนะครับโดยคาร์ลสรูห์นั้นอยู่อันดับที่17ของตารางนะครับส่วนโบคุ่มนั้นอยู่อันดับที่12ของตารางนะครับวันนี้น่าจะสู้กันสนุกนะครับทั้ง2ทีมนั้นนัดล่าสุดเล่นได้ดีนะครับโดยคาร์ลสรูห์นั้นเปิดบ้านเอาชนะดาร์มสตัดไปได้2-0นะครับในขณะที่โบคุมเองก็ถล่มไฮเดนไฮม์ไปขาดลอยเช่นเดียวกันนะครับ3-0นะครับคู่นี้น่าจะสู้กันสนุกนะครับน่าจะสู้กันสนุกนะครับเรทเปิดมาเอาเจ้าบ้านคาร์ลสรูห์ต่อหน้าราคานะครับคู่นี้ผมชอบคาร์ลสรูห์มากกว่านะครับทั้ง2ทีมนั้นเป็นทีมใหญ่นะครับเป็นทีมใหญ่เคยผ่านเวทีบุนเดสลีกามาแล้วนะครับวันนี้คาร์ลสรูห์ได้เปรียบเล่นในบ้านนะครับกับเรทที่เปิดมาแบบนี้ผมว่าไม่เสียเปรียบนะครับแม้ว่าโบคุมนั้นจะดูเกมรับเหนียวแน่นกว่าก็ตามนะครับแต่วันนี้คาร์ลสรูห์ได้เปรียบเล่นในบ้านผมเชื่อพวกเขามีลุ้นที่จะบุกมาเก็บชัยชนะได้ ดังนั้นวันนี้เชียร์คาร์ลสรูห์ไปนะครับเชื่อว่าคาร์ลสรูห์มีลุ้นเก็บ3แต้มขอโชคดีมีความสุขนะครับเจอผมนายตั๊ดได้ใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ